มึงสิเอาหมาตัวนั้นติ
เอาไม่ได้
บ่เอามัน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวมันจะไปกอดค่ะยังไม่ทันได้ซัก เบ๊ะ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  อหย่าง อ้าวใช่มีอ้าวเอลูกมีตุ๊กแกอยู่ในนั้น ทำยังไงดีล่ะ เบเบ้อยู่กับตุ๊กแกน่ะเอากล้าเอาบ่
บ่
บ่ <laughs> เอาเอเนี่ยเอาตัวนี้ก็พอ
ตังกินข้าวบ่ด้าตังตังกินข้าวนำบ่
กินข้าวไหม
เจ๊เจ๊
เออเจเจ
ครับ ครับครับ
มาจูงมือย่าแม่ มันขายได้อยู่ตี
เคยไปแล้วเคย เร็ว
หมุนแล้วเปิดแล้ว ได้ไหมล่ะ
ได้บ่
<laughs> มาหาม หืม โอ้ยมันลองเปิดดูมันเปิดได้แล้วนั่นน่ะ หมุนดูหมุน หมุน หมุนหมุนออก เนี่ยหมุนดูบีนะแม่ โอเคนะหมุนดูหมุน เนี่ยหมุนเนี่ยเห็นไหม <laughs> แต่ย่ามาแล้ว เร็วเปิด เปิดไหม
ไป
โอ้ย
ว่าบ่ทันแล้วติว่า มันสิตก
มันเข้าบ่ได้มันไม่ใช่ลูกบิ <laughs> พอแล้วพอแล้วเปิดเปิดเดี๋ยวย่าจะเข้าแล้วเร็วๆเข้า เปิดเปิด
เปิดบ่เนี่ย
เปิดย่าจะเข้าแล้วนี่ย่าเปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว มันสิหนีบมือ
ได้เลยเออนั่นแหละโอ้เปิดให้
โอ้สิเปิดเอง ไป ไปเข้าไป
เข้าไปบอ
กินบ่เข้าอ่ะ
ถ้าไม่เข้ากลับแล้วไปฮับไอ้แล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวย่าเข้าแล้วเร็วๆเข้า แต่ตังจะเข้าติ ตุ๊กแกตุ๊กแกอยู่ไหน
หน้าแดงเบิดเลย ไปไปเบิ่งดูมันเฮ็ดหยังอยู่
เอาเอใช่ ใช่ครับครับครับ เออเออนั่งนั่งโอ้นั่ง
โอ้ยนะ
ถอดเกิบก่อนถอดเกิบก่อนเจ้าของน่ะ โอ้ยอากาศก็ร้อน โอ้
มีหยังล่ะ
เจ้าของเอาสาย
มีหยัง
สาย <laughs> ติดเกิบมา ไปเอาไม้กวาดมากวาดเร็ว ไป ไม้กวาดอยู่ไหน พูดหน่ะไปเอามาไปเอามา ถอดแล้วมามาแม่ถอดให้